สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่า เอ่อทำไมความสัมพันธ์ที่แบบตอนแรกมันดีมากเลยนะ แต่สุดท้ายมันก็ต้องจบลง
อ่า เป็นคำถามที่หลายคนคงเคยเจอเลยนะคะ ความรู้สึกเจ็บปวด เสียใจ หรือบางทีก็รู้สึกเหมือน อืม เราล้มเหลวหรือเปล่า
ใช่ครับ มันทิ้งความรู้สึกแบบนั้นไว้จริง ๆ วันนี้เราเลยอยากจะลองชวนมองในมุมที่ต่างออกไปหน่อยครับ เป็นมุมมองเชิงจิตวิญญาณ
จากแนวคิดของ Bashar ที่สื่อสารผ่านคุณเดเรลอันคาใช่ไหมคะ
ครับผม เราจะอิงจากคำสอนของ Bashar นี่แหละครับ มาลองดูกันว่าทำไมเอ่อการจบความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะไม่ใช่ความล้มเหลวแบบที่เราเข้าใจกัน
แต่มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตในภาพรวมที่ใหญ่กว่า
ประมาณนั้นเลยครับ
ค่ะ แนวคิดหลักที่น่าสนใจมาก ๆ จากข้อมูลตรงนี้ก็คือ ในมิติทางจิตวิญญาณแล้วเนี่ย มันไม่มีคำว่าล้มเหลวจริงๆ
ไม่มีเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ทุกอย่างคือบทเรียนคือประสบการณ์ เพื่อให้เราได้เรียนรู้
อ๋อ เข้าใจแล้ว น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาลองเอ่อเจาะลึกลงไปอีกหน่อยไหมครับว่ามีเหตุผลอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะ
ตามแนวคิดนี้เหตุผลแรก ๆ เลยที่น่าสนใจคือเรื่องของการบรรลุเป้าหมายร่วมกัน
อ่า เป้าหมายในระดับจิตวิญญาณใช่ไหมคะ
ครับ เหมือนกับว่าก่อนเราจะมาเจอกัน จิตวิญญาณเราอาจจะมีเอ่อข้อตกลงบางอย่างไว้แล้ว
ว่าจะมาเรียนรู้บทเรียนอะไรร่วมกัน
ใช่ครับ พอเรียนรู้จบแล้ว บรรลุเป้าหมายนั้นแล้ว ก็
ก็อาจจะถึงเวลาที่ต้องแยกย้ายกันไปเติบโตในเส้นทางของตัวเองต่อ
อืม ฟังดูเป็นการเดินทางที่จบลงอย่างสมบูรณ์ในแง่นั้นนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วประเด็นนี้มันก็เชื่อมโยงกับอีกเรื่องที่สำคัญเหมือนกันคือเรื่องความถี่และการสั่นสะเทือน
ความถี่หมายถึงยังไงครับ
คือตามคำสอนนี้นะคะ เราแต่ละคนเนี่ยมีระดับพลังงานหรือความถี่เฉพาะตัวอยู่
อ่าฮะ
พอเวลาผ่านไปความเชื่อทัศนคติหรือเป้าหมายในชีวิตเราอาจจะเปลี่ยน
อืม
จนทำให้ความถี่ของเรากับคู่ของเรามันมันไม่สอดคล้องกันเหมือนเดิมแล้ว
อ๋อ เหมือนคลื่นไม่ตรงกันแล้วว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะทำให้การอยู่ร่วมกันแบบกลมกลืนราบรื่นมันมันก็ยากขึ้นเองตามธรรมชาติ
ไม่ใช่ความผิดใครเลย
ดับพลังงานโดยรวมของเราทำให้เราอาจจะดึงดูดหรือรู้สึกอ๋อสอดคล้องกับคนหรือสถานการณ์ที่ต่างไปจากเดิม
เข้าใจหรอกครับ อืม แล้วมันก็มีอีกมุมที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เรื่องการเป็นกระจกให้กัน
อ๋อใช่ค่ะ ประเด็นนี้ก็สำคัญ
แหล่งข้อมูลบอกว่าบ่อยครั้งที่คนรักจะสะท้อนแบบว่าปมหรือแผลในใจที่เราอาจจะยังไม่ยอมรับ หรือยังไม่ได้เยียวยา
สะท้อนออกมาให้เราเห็นชัดๆเลย
ครับ พอเราเริ่มรู้ตัว เริ่มหันกลับมาดูแลบาดแผลนั้น
บทบาทของกระจก
กระจกที่เคยสะท้อนปัญหานั้น ก็อาจจะไม่จำเป็นแล้ว
ถูกต้องค่ะ พูดง่ายๆก็คือ ความสัมพันธ์นั้นได้ทำหน้าที่สำคัญของมันแล้ว คือชี้ทางให้เราได้เติบโตจากจุดนั้น
อืม มันทำหน้าที่ของมันเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ และสิ่งที่เชื่อมโยงเหตุผลทั้งหมดนี้เข้าด้วยกันลึกๆเลยนะ คือโอกาสในการเรียนรู้ที่จะรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข
รักตัวเองแบบไม่มีเงื่อนไข
ค่ะ บางทีการสิ้นสุดความสัมพันธ์ที่ มันดูเจ็บปวดเนาะ มันกลับกลายเป็นแรงผลักดัน
ผลักดันให้เราต้องกลับมาพึ่งตัวเอง
ใช่ค่ะ ให้เราค้นหาความสุขจากข้างในตัวเองจริง ๆ ไม่ใช่ไปคาดหวังจากคนอื่น
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเป็นบทเรียนที่สำคัญมาก แต่มักจะมาในรูปแบบที่เราอาจจะไม่คาดคิด
ฟังดูแล้วเหมือนการเปลี่ยนมุมมองเลยนะครับ จากที่มองว่าเจ็บปวด ล้มเหลว
ค่ะ
ให้กลายเป็นการเรียนรู้ครั้งสำคัญ
สรุปก็คือ แทนที่จะมองว่าการเลิกรา คือความผิดพลาด น่าเสียดาย
อืม
ก็ให้ลองมองว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง การเติบโต หรือว่าเราได้เรียนจบบทเรียนบางอย่างแล้ว
ถูกต้องครับ เป็นการยอมรับความเป็นจริงว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันมีเหตุผลของมัน แม้ว่าตอนนั้นเราอาจจะยังไม่เข้าใจ
ค่ะ มันคือการเปิดประตูไปสู่สิ่งใหม่ ๆ ที่สอดคล้องกับตัวตนของเราในปัจจุบันมากขึ้น
ทำให้เราได้พัฒนาไปในทางที่เอ่อที่ถูกต้องสำหรับเราณเวลานั้นๆ
ใช่ค่ะ แบบนั้นเลย
ดังนั้นแก่นสำคัญที่เราได้จากการสำรวจแนวคิดของ Bashar วันนี้ก็คือการสิ้นสุดความสัมพันธ์ อาจจะไม่ใช่ความล้มเหลว
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่อาจเป็นสัญญาณของการบรรลุบทเรียนที่ต้องเรียนรู้ การเปลี่ยนแปลงที่จำเป็น หรือการเปิดทางให้สิ่งใหม่ ๆ ที่เหมาะสมกับการเติบโตของเราเข้ามา
ค่ะ เป็นมุมมองที่ช่วยให้เราเข้าใจและยอมรับได้มากขึ้น
ครับผม
มีข้อคิดสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้นิดนึงค่ะ ให้ลองไปทบทวนเป็นดู
ครับ
คือลองมองย้อนกลับไปที่ความสัมพันธ์ในอดีตที่มันจบไปแล้วนะคะ
ครับ
นอกเหนือความรู้สึกต่างๆณตอนนั้นแล้วเนี่ย ลองพิจารณาดูว่ามีบทเรียนอะไร การเติบโตแบบไหน หรือความเข้าใจอะไรเกี่ยวกับตัวเองที่เราได้รับจากประสบการณ์นั้นบ้าง
อืม บทเรียนที่เราอาจจะไม่เคยมองเห็นในมุมนั้นมาก่อน
ใช่ค่ะ อาจจะมีบางอย่างที่เรามองข้ามไป การได้ตระหนักรู้ถึงสิ่งเหล่านี้บางทีมันอาจจะช่วยให้เรารู้สึกเบาสบายขึ้น ปล่อยวางได้ง่ายขึ้น และเข้าใจอดีตได้ดียิ่งขึ้นก็ได้นะคะ
เป็นการบ้านให้กลับไปขบคิดที่ดีเลยครับ ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ